ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดีย่าม มื้อแลงวันพฤหัสพี่น้อง แล้วงานอยู่โรงเรียนแล้วก็เลย เอาเจ้าริ้วตันนะครับมาขึ้นต้นไม้ครับพอดีผมเสียวกงลงมาเท ขนมันออกนะพี่น้องขนหล่นหลายโพดครับก็เลยเอาเอาลงมานำเลยแล้วก็มื้อนี้สิ ลงแลกเกอร์นะครับกรง ใบน้อยครับนี่ใบนี้ใบล่าสุดที่เอามาจากน้ำพอหวาดนะครับใส่ค้อนไม้แจง ครับแลกเกอร์ซื้อมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเสียวนกขึ้นต้นไม้ให้บาทก่อนครับไปจังหวะกัน ครับถือว่าโอกาสได้อาบแดดพอดีครับพี่น้อง เจ้าหลิวตันนะครับเจ้าถุงเงิน ขึ้นค้อนต่ำๆครับผมเป็นการวอร์มร่างกาย ขนล้นหลายครับ ผมก็คิดอยู่เดี๋ยวมันก็บ่ถือฝนเนาะมันคือล้นเนาะสนอก ไปอบรมกลับมาครับโคนเต็มกรงเลย เอาไปท่าแลกเกอร์ใส่กรงก่อนพี่น้องหมอดสิกินก้อนครับผม ครับนั่งลงแลกเกอร์ไปน้ำนกกับฟังเสียงนก ขันไปน้ำครับขันขันหยุดหยุดพี่น้องเจ้าริ้วนี่ บอบอพันครับบ่ทันพัน บ่ทันพันยางแห้งครับ ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วครับผม กรงใบนี้นี่ พอวาดว่าใส่นกเขาชะว่ากระไดว่าซั่นนะครับ พี่น้องค้อนไม้แจงใส่ค้อนใหญ่เลยครับ พอดีผมเห็นหมอดมันเริ่มกินแล้วครับพี่น้องนี่ผมก็เลยเฝ้าเอาลงแลกเกอร์ที่จริงว่าสิ ลงตะโดนแล้วครับพอดีอยากเตรียมประเมินนะครับประเมินตำแหน่ง ก็เลยผมก็เฮ็ดครับ อันนี้ใบล่าสุดที่เอามาจากพ่อวาดนะครับ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าเอามาหลายปานใดครับคันเว้าถึงทุนนะครับใบละพันครับพี่น้องนี่ สำคัญ นะครับใบละหนึ่งเท่า กงพอวาด กันสู่ราคาใดจังจังว่ากันพี่น้องกับรอคิวใดนะครับ ตอนนี้ผมก็ <coughs> อีกใบหนึ่งบ่ทันลงครับ มื้ออื่นหมดแล้วจังสีลงแลกเกิดนะครับ ใบใหญ่กว่านี้น้อยหนึงครับใบนั้นแต่ว่าค้อนเป็นเคียอัมไอ ครับบ่แม่นค้อนแจงจังซี่เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนให้ซุใบครับผมให้เปลี่ยนแค่สองใบครับมื้อนั้น อยู่บ้านก็ สามสี่ใบบ่ทันลงแลกเกิดมันหมอดกินแล้วบ่ปานนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อบ้านเข้าพรรษาจังว่ากัน อันนี้อ่าลงแลกเกิดเรียบร้อยนี่ก็สิ เอา บางน้ำใส่นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ห้อยห้อยหมอดกินนะครับ ขี่ ขี่ไม้ไผ่มันขูลงใส่ค้อนแต่ว่าไม้แจ้งนี่บ่มีทางกินครับเฮ็ดจังได๋ก็บ่กินพี่น้อง แต่ว่า ผมก็เคยเอามาอยู่ครับแต่ว่าเอามาผมก็บ่ได้ไว้โดนปานนี้เอามาปุ๊บผมก็เร่งละเกิดเลยครับ แต่ว่ารอบนี้นี่ <coughs> โดนอยู่จังได๋ลงครับนี่เห็นบ่ห้อยหมอดกินพี่น้องหูหมอดนะครับ มีหลายหูอยู่ด้วยครับนี่ โอ้ยว่าสนุก มันถือไม้ไผ่อ่อนเท่าใดพูดแล้วนะครับ ก็เลยฝ่าวลงไปเลย ถ้าแล้วสิจักบาทครับนี่ พันสองครับ <laughs> พันสองบ่รวมส่ง แต่บ่ได้แบ่งนะครับผมเสียไว้แต่ใส่อยู่ห้องเพราะมันใบหน่อยดีครับเพอนกมันยามเดินทางเราก็อยู่ในห้องมันก็พื้นที่บ่หลาย นะครับเราไปใส่อยู่สมุทรปราการ ท่านท่านใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามครับแต่ว่าเบื้องต้นบอกไว้เลยครับว่าใบละหนึ่งเท่านะครับบ่รวมส่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับค่าส่งเท่าใดก็ออกตามจริง ครับคันมักก็จังเอาครับบ่แม่นว่าราคาสร้างตึกเด้อครับ บ้านผมกับบ้านพ่อหวานห่างกันสามสิบกิโลครับพี่น้อง เติมน้ำมันห้าร้อย นะครับแล่นไปเอากรง ครับราคาทุนกรงอีกนะครับ ทุนมันก็ถือว่าเป็นใบละพันนะครับตีว่าใบละพันเลย ก็แบ่งไป ใบล่าสุดก็แบ่งให้ อ่า ป๋าพี่ละพงษ์นะครับจันสมเพิ่นอยู่อำเภอเชียงรายพี่น้องอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย นะครับแบ่งใบนั้น ผมแบ่งให้เพิ่นพันหนึ่งพันสองบ่จำบ่ได้นะครับ ใบใหญ่ ขนาดเดียวกันกับใบนี้ครับ นี่พี่น้องเราเทียบให้กันเทียบให้เบิ่งเทียบใส่กันเบิ่งครับนี่ อันนี้ของกรงเจ้าริว กรงนี้เคยใส่เจ้าล้อพร้อมนี่ครับหลายตัวอยู่ ครับใส่บางน้ำอื่นพุ่นละให้มันเศร้าคิวกัน กรงพ่อสวาทผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ฝีมือหาตัวจับยาก ตอนนี้เพิ่นเหลือคิวอยู่ คิวโคราชหาใบบ่เพิ่นว่า แล้วก็คิวของ เอฟ ซี จากว่าปีปทุมว่าซั่นก็จะซื้อหัวกรงไปเฮ็ดให้พะนะว่า ผมก็ให้คุยกับพ่อบาทเอาเด้อครับเด้อเบอร์โทรก็เคยให้ไปแล้วครับโทรคุยกับเพิ่นเอา คันรอได้ก็ จังว่ากันแต่คันสำหรับผมไปเอา ผมก็ขอค่าน้ำมันนะครับบวกเพิ่มค่าน้ำมันคืออย่างผมไปแบ่งนกมาแล้วพี่น้อง นะครับ คันซื้อมาขายราคาทุนเลยผมคงบ่ขายดอกครับเพราะว่า ไปมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้บอกกันฟังตามตรงครับแต่ว่าสิบ่แม่นว่าราคาสร้างตึกนะครับ ก็คือผมก็บวกค่าน้ำมันนั่นแหละ ครับ แล้วก็ผมก็บ่ได้หากรงมาขายนะนะครับเรื่องของเลี้ยงมันผมเอามาใส่ ครับอัน เอฟ ซี สู่ราคาได้ก็จังว่ากันอีกรอบนึง เนี่ยห้อยหมอดกิน หลายหู้อยู่ที่พี่น้องนี่นี่นี่ก็แม่นนี่ นะครับ นี่ก็แม่น นะครับ บ่ได้ลงได้เกิดไปต้องมาหอดเสร็จแล้วนะเอามาตั้งแต่ วันที่สี่ที่ห้าพฤษภาคม เดือนกว่านะครับจังได้ท่า ใบนั้นก็สิลงมืออื่นนี่แหละครับกันมุ้ยไผมาซื้อ นะครับผมก็เปิดไว้พันหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้มันขนาดก้นมันสิบสี่นิ้ว อันนั้นก้นสิบหกนิ้วครับ อันนี้สูงประมาณสิบ ขันรวมอันนี้น้ำก็สิบ่ สิบแปดบ่นะครับอันนั้นสูงกว่านี้น้อยนึง สูงสูงอาจจะซ้ำกันพี่น้องแต่ว่าอาจจะกว้างกว่านะครับ อันนั้นก้นสิบหกนิ้วครับประมาณนั้นล่ะ ครับอีกใบหนึ่งอยู่ที่ห้องบ่ได้เอาลงมานำ มันถือพลุงพลังพี่น้อง ครับเสียงขัน ขันขันยุดยุดครับ เจ้า ริวตันก็ได้สมว่าทายขนครับขนหลายพี่น้อง ขนล้นหลายโพดนะครับ จังน้อยก็สิเอาลงแล้วครับผมสิขึ้นไปไปห้องแล้ว เอาลงจากต้นไม้แล้วพี่น้อง มันขันแน่บ่ขันแน่ก็เลยวะจักสิว่าจังไดพี่น้องก็เลยบ่ บ่คล้องนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเอาลงไปเคาะขนออกจากกรงซื่อๆครับมันขนล้นหลายโพด เจ้าริวตัน ครับเจ้าลำเพื่อนก็บ่ทันคึกดีปานใดพี่น้องขนยังขี้ลายอยู่ครับขนบ่ทันงาม นกฝึกก็ได้ เราสิจดให้เบิ่งครับ เนาะพอหอมปากหอมคอพี่น้องนะครับคงได้เบิ่งลวดลายทั้งสองตัวแล้วครับ เอาคันมี เอฟ ซี สนใจดีครับคู่นี้ เปิดไว้แปดสิบห้าครับ แปดสิบห้าใบแดงนะครับ บ่รวมส่ง นะครับ เปิดกันป่วยไว้พี่น้อง อยู่ในกรงคึกคักหมดละแต่ว่าขึ้นต้นไม้คันแน่บ่คันแน่ครับไม่มีไผกล้าเอาดอกครับผมเปิดไว้ซื้อ เอาเราจะพาไปเบิ่งกรงอีกใบหนึ่งครับที่ผมว่าสิแบ่งนะครับผม ครับกรงใบนี้นะครับใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบอยู่ เทียบกับกรงเจ้าล้อกับโอ้ กรงเอ่อกรงโจลำเพิ่นนะครับ โอ้ผิดขออภัยพี่น้องโอ้กินหอดบักลอกันเลยว่าบักลอ นี่ก็กรงบักลำเพิ่นอยู่ครับ ก็จะเกือบเกือบซ้ำใบพุ่นละครับใบของ อ่า เจ้าริวตันนะครับ หนึ่งพันบาทครับพี่น้องบ่รวมส่งนะครับหนึ่งพันบาทบ่รวมส่ง ถ้าท่านสนใจครับ มือแรงกับมืออื่น มีเวลาสำนันครับเพราะว่าคันมืออื่นย่ำแรงมาปุ๊บผมสิลงแลกเกอร์ครับคันลงแลกเกอร์แล้วผมสิบ่ขาย เพราะว่าทุนมันก็สิสูงขึ้นอีกเพราะว่าผมซื้อแลกเกอร์ขวดละแปดสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นคันที่สนใจก็คือคืนนี้นะครับโทรมาได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ หนึ่งพันบาทนะครับบ่รวมส่ง มีใบเดียวครับ ก็คัน คันบ่ได้แบ่งก็คือเก็บไปแต่ใส่เพราะว่าผมสิลงแลกเกอร์ปุ๊บผมสิเอาเมื่อบ้านนะครับเอาไปใบบ้านไปแต่ใส่นกอยู่บ้าน ครับใบนี้งามพี่น้องงามฝีมือ เอาเอามือลูบได้เลยครับมันมีเสียนกันแล้วกัน ผมเอาหยอกคนอยู่เอาลิ้นเลียกันได้ตัวนี้สนุกนะครับ สำหรับกรงพอบาท สวยงามครับสวยงามใบนี้ใส่เขี้ยอำไออย่างดีนะครับ เขี้ยอำไอเขี้ยห้างซุมนะครับเขี้ยดอกห้างซุมห่วงซุมนั่นแหละครับเดี๋ยวแต่พื้นที่ได้เอิ่น ครับ สนใจโทรมาได้พี่น้องมีเวลามือแรงกับมืออื่นเท่านั้นครับกันมืออื่นยามแรงเลิกงานมาปุ๊บผมเสียลงไปลงแลกเกอร์นะครับคือใบหน่อย ครับเดี๋ยวจะเทียบไปเบิ้ง ครับเทียบเบิ้งกับใบนี้ครับ กรงเจ้า ลำเพิ่นนะครับแล้วก็เทียบกับ กรง เจ้าริวตันนะครับพอๆกันพี่น้องแต่ว่าใบนั้นสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ สนใจโทรมาได้ครับสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ